ไหนอะเอา โอ้โหปล่อยไก่ตั้งแต่เริ่ม
ยาวเลยพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับเฮียนี่คอนโดหรือโรงแรมมันเนี่ย เฮียอลังการจังวะ แต่นี่รายการอะไรเนี่ยฮะมึงรายการมึงถ่ายปีละครั้งเหรอกูจะตั้งตัวกับรายการนี้กูทำไม่ได้หรอกไอรายการเนี้ยแม่งปีที่แล้ว2 EP ปีนี้ นี่ EP แรก แม่งเข้าพฤษภาแล้วเล่าให้ฟังก่อนเลยคือรายการอะไรไทยไม่มีชื่อรายการด้วยนะแค่ชื่อช่องคือไทยปันสตูดิโอออกไป EP แรกคนดูมหาศาลคนติดต่อเข้ามาแม่งทำบ้านเพียบเลยสุดท้ายแม่งทิ้งกูเลย ไปทำบ้านลูกค้า5-6 หลังเพิ่งจะเสร็จเพิ่งจะโทรหากูปีนึงแล้วเนี่ย ไอชิบหาย ที่หายไปแล้วเงียบไปเนี่ยคือเป็นเนรมิตห้องให้กับลูกค้าถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับพี่อาร์ต
คอนเซปต์ของปันคือยังเหมือนเดิมคือสามารถจะคุณระดับ high-end จะกลางจะล่างอะไรแล้วแต่ทำได้หมด
ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้องครับพี่
เนรมิตให้ได้หมดเฮียแต่วิวนี้แม่งดีมากๆเลยว่ะ
อันนี้มันเพนท์เฮาส์อ่ะพี่เห็นรอบตัวเลยเป็นตัว L
นี่เห็นถึงนครนายกเลยนะเนี่ย โอ้โห พี่ปันห้องนี้จากเมื่อก่อนไม่ใช่แบบนี้เลยถูกไหม
ครับผม เป็นห้องเปล่าๆพี่อาร์ตเขาขายมาห้องเปล่าแล้วเราก็มาเนรมิตทำใหม่หมดกระเบื้องทุกอย่างปูใหม่หมดพี่ทุกอย่างไม่มีคราบเดิมเลยเดี๋ยวจะมีรูปเก่าให้ดู
เจ็ดโดห้องนี้กี่ตารางเมตรครับ
นะครับ 250 ตารางเมตร
แสดงว่านี่แค่ห้องรับแขกเฉยๆถูกป่ะ
อันนี้แค่ห้องกินข้าวอันนี้แค่ห้องกินข้าว
ห้องกินข้าวเหรอ
ใช่ห้องกินข้าว
เจ้าของเป็นใครอ่ะ เจ้าของเป็นใครผู้มีพระคุณถ้าดูอยู่นะครับน้องอาร์ตนะครับหิวข้าวไปหมดแล้วไม่มีจะกินอาทิตย์ตัวแค่นี้เอง3 ขวบตัวแค่นี้ยังไม่โตเลยไม่ค่อยมีตังค์
โจทย์ของลูกค้าพี่อาร์ต
ครับ
ปกติแล้วถ้าเปิดลิฟต์มาเนี่ยมันจะต้องเป็นตู้รองเท้าป่ะปกติแต่ว่าด้วย character ลูกค้าแกเป็นคน ปาร์ตี้สังสรรค์นะครับคอนเซปต์ของที่เนี่ยคือเหมือนอารมณ์เราเที่ยวทองหล่อเสร็จ ร้านปิดเดินขึ้นมากำลังกึ่มๆเลยเซมาถึง island แล้วก็ชงเหล้าต่อเลย
ต่อได้เลย
ต่อได้เลยไม่ขาดตอน
ดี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 
เดินเข้ามาส่วนนี้ก็จะเป็นโต๊ะทานข้าวแล้ว แล้วก็จะมีส่วนของบาร์ที่ไว้ทำอาหารเป็นครัวฝรั่งครัวอุ่นนะครับซึ่งลูกค้าเองก็เป็นคนชอบทำอาหารด้วย
ครับ ดูครัวสักหน่อยครัวเท่ดีว่ะ
ก็ดี
มันต้องมีพื้นที่พอสมควรที่จะทำอะไรแบบนี้ได้เนาะ
ครับครับถูกต้อง
คือตรงนี้นี่ก็เมื่อก่อนไม่มี
ครับอ่ะอย่างนี้ island ตัวนี้โครงการแถมมาแต่ว่าแถมมาสั้นๆแล้วก็ไม่ใช่สีนี้นะครับอะไรที่มันเก็บไว้ได้แล้วมันดีคุณภาพดีอยู่แล้วผมก็เก็บไว้
เติมได้
เติมได้ เติมได้เพราะหิน slab นี้ก็รวมก้อนนี้ก็เป็นแสนอยู่รวมก้อนนี้ก็เป็นแสนอยู่ <laughs> แค่ค่าหินนะแค่ค่าหินมูลค่าเนี่ยผมว่าน่าจะมีแตะล้านอยู่นะครับสำหรับชุดครัวพวกนี้แต่
ชุดครัวล้านหนึ่งเหรอ
ใช่ใช่ใช่ครับ
เฉพาะหม้อหุงข้าวนี่700,000แล้วนะฮะ ครัวเนี่ยถูก
<laughs> อันนี้โฮมโปรพี่
ครัวไม่เท่าไหร่หรอกแต่คือแพงหม้อ อันนี้ของโครงการใช่ไหมฮะ
อันนี้ก็จะเป็นของแต่ว่าเราผมกุหินใหม่กุหน้าบานเปลี่ยนสีใหม่ตอนแรกเขาจะให้มาเป็นสีเทาอ่อนๆนะครับเรากุสแตนเลสเข้าไปให้มันเข้ากับบริบทภายในห้อง
อืม อืม
ครับผม อันนี้เดี๋ยวมีนิดนึงถ้ามืดๆนะเรากินข้าวมีเชฟมาทำซูชิให้เราสามารถเปลี่ยนสีเปลี่ยนแสงตรงนี้ได้มันจะลิงก์กันกับห้องพวกนี้
เชฟด้วยรีโมทเหรอ
เปลี่ยนได้ทุกสีเลยแต่ถ้ามืดๆเนี่ยมันจะยิ่งแสดงความแบบแสงเนี่ยออกมาสวยงามครับพี่อาร์ต
เดี๋ยวรอสักพักเดี๋ยวกลางคืน
เราสักพักเดี๋ยวผมกดปิดให้ดูทั้งหมดครับ
ตอนนี้ประมาณ6 โมงเย็นเดี๋ยวรอสักทุ่มหนึ่งมืดเดี๋ยวค่อยมาดูอีกรอบหนึ่งเชี่ยนั่นโต๊ะพูนะ
อันนี้
ไม่เคยเห็นโต๊ะพูที่ดูมีราคาขนาดนี้มาก่อนเลยอ่ะ อันนี้ดูแพงมากเลยอ่ะ อันนี้คือห้องรับแขก
ผมก็พยายามจะตกแต่งที่อะไรที่มันไม่ได้บังวิวมากนะครับก็เลยทำบรรยากาศตรงนี้ขึ้นมากุผนังกระเบื้องใหม่นะครับแล้วก็มีเตาผิงไฟฟ้าหลอกๆให้ได้ feel นะครับให้ได้ feel
เฮ้ยเพิ่งเห็น
ครับ
เราสามารถหยิบอะไรในตู้เย็นของลูกค้าดื่มได้ไหมฮะ feel บรรยากาศมันแบบ
ครับน่าจิบไวน์น่าดื่ม
ขอต้อนรับทุกคนนะฮะเข้าสู่บ้านของผม
<laughs> ลองนั่งโซฟาดูครับลองดูครับชุดนี้มีเกินครึ่งล้านครับ armchair ตัวนั้นก็ตัวละราวสัก150,000 2 ตัว 300,000
โอ้โห
ครับ ระบบในนี้มันรีไฟเปลี่ยนไฟได้หมดครับเวลาเราดูหนังดู Netflix อย่างเงี้ยครับผมมันเปิดปิดไฟได้หมดเลยนะครับ
โอ้โห
จากมือถือทั้งหมดพอได้ไหมครับพี่
มันไม่ใช่แค่คำว่าพอได้ปันมันเกินไป
<laughs>
เอาจริงๆพูดจากใจเลยนะชีวิตนี้พี่ไม่มีทาง
อยู่พี่ได้อยู่
มีคนหนึ่งที่กำลังฝันอยู่แล้วอยากเป็นแบบนี้นะเขาชื่อว่าโอ๊ตปราโมทย์
<laughs> ยินดีเลยครับพี่โอ๊ต
พี่หวังแค่ว่าขอให้มันทำให้เสร็จไวๆ จะได้มาอยู่กับ <laughs> ตู้เตอร์ที่ทำใหม่หมดเลยไหม
ทำใหม่หมดเลยครับต้องชื่นชมลูกค้าเลยครับเพราะลูกค้าเป็นคนที่ taste ดีพอสมควรด้วยแหละแกชอบของตกแต่งแทบจะว่า 90% ของที่เนี่ยของตกแต่งเนี่ยแกเลือกเองกับมือทุกชิ้น
นี่คือยังไม่หมดใช่ไหม
ยังไม่หมดครับเดี๋ยวมีห้องนอนอีก3ห้องข้างใน
โอ้โหห้องนอน3ห้องเลยเหรอ
ใช่ครับใช่
ห้องนอน
เดี๋ยวเราไปห้องนอนแขกง่ายๆก่อนเบาๆก่อนนะครับเป็นห้องนอนแขกผู้ชายครับผม
โหนี่คือพี่ปันทำใหม่หมดเลยใช่ป่ะ
ทำใหม่หมดเลยครับซึ่งก็สำหรับเพื่อนๆหรือว่า ในครอบครัวในอนาคตมีครอบครัวครับก็แบ่งเป็นห้องลูกๆได้นะครับผมแล้วก็เราก็ทำการตกแต่งกุใหม่ทั้งหมดเลยทั้งห้องนะครับรวมถึงฝ้าด้วย
โอ้โห
ครับ
ทำขนาดนี้ใช้เวลาขนาดไหนนะ
เรื่องระยะเวลาที่นี่พอสมควรนะครับในส่วนของการทำแบบก็มี
ครับ
2-3 เดือนแล้วนะครับเวลาก่อสร้างจริงๆประมาณ 7-8 เดือนนะครับโดยประมาณครับผม
โอ้โห มันเปลี่ยนใหม่หมดเลยทุกคนมันเลยต้องใช้เวลาแล้วทุกอย่างมันสวยหมดเลยเนี่ย
ครับ ครับ
ม่านเมินก็ต้องเลือกให้มันเข้ากับสีของต่างๆถูกไหม
ถูกต้องถูกต้องครับถูกต้อง
ห้องน้ำดูห้องน้ำ
อันนี้ห้องน้ำเปิดได้เลยครับห้องน้ำก็ไม่ได้ทำอะไรมากครับผมห้องน้ำเป็นส่วนที่ไม่ควรจะทำกับมันนะบนคอนโดอะครับเพราะมันจะมีเรื่องของระบบที่มัน
ท่อเธออะไรพวกนี้ป่ะ
ท่อเทอร์บางทีเราไปเจาะเจออะไรผิดแปลกเนี่ยมันแก้ค่อนข้างลำบากนะครับ ห้องน้ำทำแค่บล็อกนี้พอของโครงการให้มาเล็กๆกระจกลูกค้าอยากได้กระจกผืนใหญ่หน่อยนะครับ
อย่างงี้ดูดีว่ะพอกระจกใหญ่แล้วดูดี
ใช่ใช่จะได้ส่องเห็นเต็มตัว ต่อไปห้องนอนแขกอันนี้เป็นห้องธีมผู้หญิงนะครับ
โอ้โหเฮ้ยคนละที่กันเลยอะ
จริงๆแล้วกฎของการตกแต่งภายในนะครับผมถ้า area มันไม่ได้เชื่อมต่อกันมันถูกปิดกั้นด้วยประตูเนี่ยเราสามารถเปลี่ยน scene ได้ เพิ่มความสนุกสนานในงานออกแบบนะครับผม
feel มันเหมือนแบบดิสนีย์แลนด์แล้วก็ออกไปข้างนอกคืออีกเมืองนึงเงี้ย
ใช่ใช่
มันคนละแบบกันเลยเมื่อกี้เดินเข้ามาบอกเฮ้ยที่เดียวกันเหรอเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าเจ้าของห้องต้องอยู่มุมนี้แน่ๆนี่ประมาณนี้นี่
ใช่ <laughs> ครับ
ปิดม่านด้วยนะพี่นะปิดม่านด้วย ของบริษัทพี่ปันส่วนใหญ่จะเป็นของนำเข้าซะส่วนใหญ่
ก็แล้วแต่ลูกค้าด้วยแต่เกรดด้วยว่าสมมติลูกค้ามี budget ให้ผมหน่อยบ้านมีระยะเวลานะครับผมก็เชียร์งาน material ที่นำเข้ามา
ของในไทยไม่ใช่ว่าไม่ดี
ไม่ใช่ว่าไม่ดีมีทุก
มันดีในรูปแบบของมัน
ถูกต้องถูกต้องแต่ลายมันก็อาจจะซ้ำกับเพื่อนบ้าน ใช่ครับใช่
ถ้างี้คือชัดเจนว่าถ้าสั่งจากนอกเนี่ยลายไม่ซ้ำแน่ๆโอ้โห
ใช่ครับ
ผมตื่นเต้นกับห้อง master มากๆเลย
ห้อง master ลองเปิดเข้าเลยครับพี่นะครับ
โอ้โห โอ้โห ถ้ากูโสดแล้วกูมีห้องนี้นะมึง เฮ้ย
ครับด้วยมุมมอง
พี่ปันเปลี่ยนอะไรบ้างครับ
เปลี่ยนหมดเลยครับพี่อาร์ตยกเว้นพื้นแค่นั้นเองทีแรกลูกค้าก็คิดแหละว่าอยากจะเปลี่ยนกันแต่มันจะยิ่งทำให้ไทม์ไลน์มันยิ่งขยายออกไป เพราะการรื้อพื้นการปูของใหม่เข้าไปเนี่ยมันใช้เวลานะครับพอข้างนอกเราก็หนักหน่วงแล้วนะครับข้างในเราก็เริ่ม
อ๋อ ครับ
soft ๆเข้ามาหน่อยนะครับเดี๋ยวห้องนี้เวลามันมืดมากๆพี่อาร์ตเดี๋ยวแสงที่มันอยู่บนฝ้าเนี่ยมันจะเด้งๆออกไปข้างนอกเพราะกระจกโครงการมันจะสะท้อนเข้ามาเดี๋ยวรอดูตอนมืดๆครับ
อ๋อเหรอ เดี๋ยวรอให้มันมืดกว่านี้ก็ให้มาดูอีกรอบหนึ่งอันนี้ข้างหลังเป็น
ได้ เป็นตู้เสื้อผ้าครับผมก็เปิดมาก็เป็นไฟข้างใน
โอ้โห
ครับผม
เฮ้ย feel นี้วางนาฬิกานะวางนาฬิกา
ครับ
อันนี้วางอะไรดีโอ้โหเล่นนาฬิกาไว้นี่ดีกว่านี่เฮ้ยเมื่อไหร่จะมีเงินมีทองกว่านี้บ้างนะนาฬิกาไว้นี่ดีกว่านาฬิกาไว้นี่ดีกว่า
ครับ
รู้แล้วว่าจะเล่นนาฬิกาไว้นี่ดีกว่าฮะไม่เล่นไม่เล่นไม่เปิดด้วย
ครับ
ไม่เปิดด้วย โอ้ห้องน้ำคือความรู้สึกแม่งแบบเหมือนจะซิ่งอย่างเดียวนะ
ครับ
แต่แอบมีความ relax ความสบาย
ครับ ครับมีประ
เอาตรงนะอยากอยู่อะอยากอยู่เอง
ใช่ใช่
พี่โทรมาชวนได้นะเดี๋ยวผม
<laughs>
โทรหาปันแล้วบอกว่าไออาร์ตมาหน่อยดิผมพร้อมมาหาพี่เลยนะ จริงๆนะพี่นะโอ้โหกระจกพี่แล้วเขาชอบกระจกมากเนาะ
ครับแต่มันก็ให้ความกว้างขึ้น
จริง
เห็นมันก็ดูสะท้อนนะลายหินกระเบื้องลายหินตัวนี้ก็ดูเหมือนแบบมัน mirror กันเหมือน bookmap ครับ
พี่ปันแม่งเก่งว่ะคือทำถ้าไม่มีกระจกบานเนี่ยผมรู้สึกได้ว่าห้องน้ำนี่เล็กแน่แต่พอมีปุ๊บช่วยได้เยอะเลยอ่ะ
ครับ ครับ
สวยงามมากเดี๋ยวเรารอมืดดีกว่าเนาะ
ได้ครับพี่
มิติใหม่ของรายการคือนั่งรอให้ฟ้ามืดแล้วก็ถ่ายให้ดูอีกทีว่าในห้องนี้มีอะไรบ้างนะฮะแต่บอกได้เลยว่าคุ้มค่าการรอคอยเพราะว่าสิ่งที่ไทยปันสตูดิโอทำไว้เนี่ย
อือฮึ
ความซิ่ง
อ่าฮะ
มันเริ่มแล้วความซิ่งมันเริ่มแบบอยู่นิ่งๆไม่ได้มันเริ่มมันต้องมีกุ้งงิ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 ้งไฟข้างบนเป็นสีแดงแล้ว
ครับ
เห็นไหมเปลี่ยนสีได้
ครับ
นี่ฮะที่พี่ปันบอกตอนแรกทุกคนฮะเข้ามาจากเที่ยวแล้วก็จะเจอแบบ feel จะมาเป็นผับต่ออะเข้ามาปุ๊บ เดี๋ยวเราจะปิดไฟให้เห็นบรรยากาศข้างนอกนะฮะที่เรานั่งรอกันเป็นชั่วโมงเพื่อให้ข้างนอกมันมืดเนี่ย
ครับผม
จะให้ดูอะไรตรงนี้เลย
โอเค
คืออยากให้เห็นบรรยากาศจริงๆ
อือฮึ
คือถ้าเกิดคุณมานั่งอยู่ตรงนี้คุณจะเห็นว่า แม่งโคตรผ่อนคลายนะสำหรับตัวผมนะผมรู้สึกว่าแบบ แทนที่จะขับรถไปเที่ยวไกลๆเราก็เนี่ยอยู่ที่บ้านเนี่ยพอแล้วมีความสุขมากเลยเห็นบอกว่าที่ซื้อห้องนี้ที่ลูกค้าซื้อห้องนี้พี่ปันเพราะว่าโค้งทางด่วนโค้งนั่นแหละฮะ
ครับผม ครับลูกค้าแกชอบมันเป็นไฟทางด่วนที่เป็นตัว S เห็นไหมฮะแล้ววิวนี่ผมว่าวิวดีด้วยตึกสูงไม่ค่อยเยอะฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งตึกสูงเยอะครับผม
ซื้อคอนโดเพราะโค้งตัว S สุดยอดเนี่ยที่ผมบอกคือแม่งแบบห้องมันเป็น2ชั้นน่ะคือจะเป็นห้องสมุดธรรมดาก็ได้
ครับ ครับ
หรือจะเป็นห้องสมุดซิ่งก็ได้ไงหรือจะเป็นห้องที่ตกแต่งในผับเป็นห้องสมุดก็ได้
ครับ
แม่งแบบหลายชั้นน่ะโคตรเจ๋งเลยบ้านเนี้ย
ครับ เดี๋ยวไปดูห้องนอนใหญ่ที่แสงมันจะสะท้อนเข้ามา
เมื่อกี้ลูกค้ารีบออกตัวแล้วไม่มีตังค์แล้วจะยืมสักแสนสองแสนมันได้นะมั้ง
<laughs>
อ๋อ
แล้วมันจะเด้งเด้งออกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับมันก็จะสะท้อนกลับเข้ามาในห้องเราไฟที่มันสะท้อนกับกระจกโครงการอะไรอย่างเงี้ยครับผม
feel เหมือนแบบนอนมีดวงดาว
ใช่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 
โอ้โหเอาจริงๆเราเวลาเรานอนห้องหรูๆเงี้ยข้างนอกเป็นทะเลก็ feel หนึ่งนะแต่พอข้างนอกเป็นที่สูงเงี้ยแม่งอีก
ครับ
feel หนึ่งคือในวิวเมืองเราสามารถทำให้มีความสุขได้อะ
ฟิล ครับ
ก็โอเค ที่เห็นมาทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ไทยปันสตูดิโอจัดให้ลูกค้าในราคาเท่าไหร่ฮะ
เอาตอนนี้รวมเฟอร์นิเจอร์ของตกแต่งด้วยเนี่ยมีตัวเลขประมาณสัก12-13 ล้านครับผม
12 ถึง 13 ล้านผมอยากเห็นห้องเก่ามากกว่า
โอเค
อ๋อแต่นี่คือห้องเปล่าถูกไหม
ห้องเปล่าห้องเปล่าครับผม
ห้องเปล่าก่อนเฮียจริงเหรอ
ครับ
หูนี่คือรื้อหมดแทบไม่เห็นเหลืออะไรเลยถูกไหม
ใช่ไม่เห็นอะไรเลยใช่ครับก็
นี่น้องพิตตี้คนไหนคะเนี่ย ฮะ
<laughs>
แฟนอยู่นี่ไม่มี ผมใช้คำว่าเนรมิตแล้วกันฮะ
ครับ
ไทยปันสตูดิโอสามารถเนรมิตให้คุณได้
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นในราคาที่แบบไหนคุยกันได้เลย
อือฮึต้อง
นะฮะใครที่ติดตามรายการนี้นะฮะแล้วก็อยากจะดูว่าเฮ้ยไทยปันสตูดิโอเนี่ยเห็นบอกว่าทำอีกหลายหลังเลย
ใช่ครับเสร็จอีกหลายหลังปีนี้ครับผม
ติดตามให้ดีในปีหน้านะครับเราจะมาเจออีกครั้งหนึ่งในปี 2524 นะครับ พี่ปันมีอะไรอยากฝากเพิ่มเติมกับคนที่ดูแล้วแบบเฮ้ยอยากทำบ้านเพิ่มเติมไหมฮะไทยปันสตูดิโอทำอะไรให้ได้บ้าง
ครับ สำหรับคนที่อยากจะตกแต่งบ้านเราอะครับผมสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเลือกดีไซเนอร์นะครับผมเพราะว่าดีไซเนอร์ก็จะสื่อสาร character ของลูกค้าออกมาเป็นตัวตนของคุณจริงๆแต่ละคนมีความสามารถแตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับความชอบของลูกค้าเลยล้วนๆเลยครับ
ครับ โอเคโอเค5 4 3 2จบ เฮ้ยตกใจเหรอ ใช้ gimbal งั้นไม่งั้นกล้องสั่นแล้วไม่งั้นกล้องสั่นแล้วไม่เคยเจอพิธีกรอย่างนี้ จบเลยจบเลยโอ้โหมันเสียเวลาเอาแล้วครับแม่จบ ทำอะไรกันอะ ทำอะไรกันอะ ทำอะไรแอบทำไมคนดูเขาก็รู้ว่ามีทีมงานไม่ต้องแอบหรอก